เอาละค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่อง Minguring กับการแนะนำเกมมือถือนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินได้เอาเกมมือถือแนว RPG มาใหม่ล่าสุดภาพสวยน่าเล่นในเดือนกุมภาพันธ์ 2025 ใครที่เป็นสาย RPG นะคะ ต้องรับชมให้จบคลิปนะ แล้วเพื่อนๆจะได้เกมกลับไปเล่นอย่างแน่นอนค่ะ ก็จะไปรับชมเนื้อหาในตัวคลิปกันนั้นก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยค่ะ แล้วจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้นเชิญรับชมกันได้เลย อันดับที่ 1 กับเกม Dungeon Roller เป็นเกมถือ Action RPG ที่มาในสไตล์ลงดันลูกเล่นพอใช้ได้ ภายในเกมนั้นนะคะ จะมาในแนวให้เราได้ลง dungeon ไปตีกับศัตรู เกมนี้ก็มีให้เรานะคะได้บูปวดลูกตาจากการสั่นจอ บวกกับมี puzzle นะคะ ให้เราได้แบบดื่มด่ำไปกับตัวเกมด้วย ส่วนตัว gameplay หลักนะคะ วิธีการเล่นก็ไม่ยาก แค่เราเดินเดินตีตีฟันศัตรู dash หนีง้างตีหนักตบบอสประจำด่าน แล้วก็หาทางออกจากด่านอะไรประมาณนั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีอาชีพให้เปลี่ยนเลือกได้ใช้ตามถนัดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Knight Berserker Maelstrom เป็นต้นค่ะ หากใครที่ดูตัวอย่างแล้วรู้สึกน่าสนใจ สามารถที่จะลองกันได้ในลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ ต่อมากับเกม Star Wars เกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นที่จะเน้นการต่อสู้แบบ PVP โดยก็ใช้ตัวละคร Mecha Girl แบบ 3 มิติในการต่อสู้ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายทั้งแบบการต่อสู้ระยะประชิด ระยะไกล เพื่อนๆก็สามารถเลือกตัวละครนะคะ อย่างเช่น Aris Sky Saber เชียวหลิง เพื่อเล่นเป็นกองหน้าหรือว่าตัวละครอย่างเอลฟิน คาวารี ฮาการิ เพื่อเล่นเป็นกองหลังได้ค่ะ ตัวละครแต่ละตัวนะคะ เหมือนที่บอกไปข้างต้น ว่ามีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น จะมีสไตล์จีน เอลฟ์ แม่มด หุ่นกลสาวติดอาวุธ และก็อีกมากมายนะ แถมยังมาพร้อมด้วยกราฟิกสไตล์อนิเมะนะคะ ที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ เกมที่ 3 กับเกม Helix ตัวเกมนี้นะคะจะเป็นเกมมือถือ Idle RPG ที่เราจะได้ผจญภัยไปโลกแมวสุดป่วน ปกป้องจากแก๊งหมาแสบนั่นเองนะก็เริ่มเกมมานะคะ เราจะได้ตื่นมาเจอในโลกแมวเหมียวโฮโนกะที่ยกให้เป็นพ่อบ้านในตำนาน ผู้ปกป้อง Helix นะคะจากเหล่าหมาสุดแสบผจญภัยไปกับฮีโร่แมวน่ารัก แต่ก็โหดมาก มีเพื่อนๆนะคะได้พบกับการบู๊แรก skill กระจาย เล่นเพลินหายเครียดกันด้วย นอกจากนี้ภายในเกมก็ยังมีให้เราได้สะสมแมวฮีโร่เพียบ ผสม พัฒนา สร้างทีมแมวสุดแกร่งฟาร์มอาวุธอุปกรณ์ง่ายๆ แค่กดกาชาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของการอัปเกรดตัวละครได้หลากหลายทาง ทั้งวิธีการให้อาหารแมว และก็วิจัยในแลบแถมยังเล่นแบบ idle รับของรางวัลได้เรื่อยๆ แม้ปิดเกมนะคะ บอกเลยใครที่เป็นสาย Idle RPG ต้องมีติดมือถือกันไว้เลยนะคะดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ เกม 4 Isekai Isekai แต่เกมนี้บอกเลยว่าแอดมินแนะนำอีกเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นเกมแนว Strategy RPG ที่เราจะได้จัดทีมละครจากอนิเมะชื่อดังที่มีมากถึง 9 เรื่อง และเรานะคะก็จะได้ผจญภัยไป dungeon ต่างโลกมิติ เพื่อตามหาสมบัติ และก็กำจัดเหล่าศัตรูสุดร้ายกาจ โดยจุดเด่นของเกมนี้นะคะ ก็มาพร้อมด้วยกราฟิก3มิติสไตล์อนิเมะสุดคุณภาพ มาในส่วนของตัว gameplay หลักกันบ้างนะคะ เราต้องจัดทีมตัวละครชื่อดังจากในอนิเมะ 9 เรื่อง แล้วก็ทำการอัปเกรดพวกเขาให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะส่งทีมตัวละครนะคะตะลุยเข้าไปใน dungeon เพื่อสำรวจเส้นทางตามหาสมบัติให้ครบทุก route รับมือกับสารพัดอีเวนท์ที่เต็มไปด้วยสมบัติและก็อุปสรรคกำจัดเหล่า monster พร้อมบอสสุดร้ายกาจเพื่อจบการสำรวจ dungeon ให้ได้ค่ะ หากสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ
フラン、全力で行くぞ。
ソニックシュート。
เกมที่ 5 VALHALLA SURVIVAL เกมนี้เป็นเกมแนว Action รุกและ RPG นะคะ ที่เราจะได้บังคับเหล่านักรบแห่งวาฮาร่าเข้าพิชิตมวลมหาศัตรูใน dungeon พร้อมทั้งรับ skill และก็ buff ต่างๆ มาเสริมพลังตนเองให้แข็งแกร่ง เพื่อเตรียมตัวสำหรับการกำราบบอสสุดโหดประจำ dungeon ให้สิ้นซากจุดเด่นของตัวเกมนี้นะคะ ก็คือภาพกราฟิกที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ในส่วนของตัว gameplay นั้น เพียงแค่เราวิ่งยิง monster พร้อมกับหลบกระสุนสุดเพลิน ยังมีหลากหลายอาชีพให้เราได้เลือกนะคะ ยังมาพร้อมด้วย build skill หลากหลาย แล้วก็ dungeon มหาโหดที่เต็มไปด้วยความท้าทายแบบสุดขั้วและถึงแม้ว่าจะมาในรูปแบบของแนวตั้งนะคะ แต่บอกเลยว่าสนุกเกินคาดมากๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากมีติดมือถือไว้ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ ต่อกับเกม 6 นะคะ ชื่อว่า Survival War Adventure RPG เกมนี้เป็นเกมแนว RPG ผจญภัยเอาชีวิตรอดในโลกหลังวันสิ้นโลก ที่ภัยพิบัติจากอุกกาบาตนะคะ ได้เปลี่ยนสิ่งของต่างๆ ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดสุดสยอง ให้เราได้ทำการสำรวจโลกไซเบอร์พังสุดอันตราย รวบรวมทรัพยากร สร้างอาวุธ และก็ปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ นอกจากนี้นะคะเรายังอัญเชิญฮีโร่ผู้รอดชีวิต พร้อมอาวุธไซเบอร์เนติกสุดล้ำต่อสู้กับเหล่า monster กลายพันธุ์และไขปริศนาเบื้องหลังการตกของอุกกาบาตและการกลายพันธุ์สุดสยอง เพื่อนๆก็สามารถเอาชีวิตรอด และนำความหวังกลับมาสู่มนุษยชาติให้ได้นะ หากสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ เกม 7 กับเกม World Eternal Online แต่เกมนี้เป็นเกม MMORPG นะคะ ที่ความน่าสนใจของเกมนี้ก็คือ ทีมงานนะคะได้เคลมเอาไว้ว่า เขาจะผสมผสานได้ทั้งรูปแบบ MMO RPG และก็ MOBA เข้าด้วยกัน มาพร้อมด้วยภาพที่ชวนคลาสสิกตา รูปแบบการเล่นนะคะ เราจะได้บังคับตัวละครเดินตี monster สะสมทองและก็ item ต่างๆจนจบด่าน ถึงจะเห็นว่ามีโหมดใหญ่นะคะ ให้เลือกเล่นถึง3โหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโหมด Extraction Team Extraction และก็ Arena ซึ่ง gameplay หลักๆนะคะ ก็คือการฆ่า monster หาของ เอาตัวรอดหาทางออกที่ปลอดภัย ไปให้ได้ประมาณนั้น ซึ่งหากใครดูตัวอย่างเกมแล้วสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ อันดับที่ 8 กับเกม Uprising Survivor RPG เกมนี้เป็นเกมมือถือ Top Down Shooter นะคะ ที่เราจะได้ก้าวเข้าสู่โลกหลังหายนะเอเลี่ยนบุกโลกทำภารกิจกำจัดมนุษย์กลายพันธุ์รวบรวมกลุ่มผู้รอดชีวิต และต่อต้านภัยคุกคามจากโลกภายนอก ความน่าสนใจของเกมนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถเกิดใหม่ได้ตลอดเวลา ก็จะให้เราได้ฝึกฝนระบบการต่อสู้แบบ dynamic เรียนรู้ที่จะหลบการโจมตีของศัตรูและก็ใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ในการสวนกลับปลดล็อกสถานที่ใหม่ๆ ทักษะและก็อาวุธ อัปเกรดพารามิเตอร์ และจัดสรรทรัพยากรของเราให้เหมาะสมกับการเล่นแต่ละครั้งนั่นเองค่ะ หากสนใจแล้วก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะ อันดับที่ 9 Luna Silver Star Story Touch เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว JRPG นะคะ ภายในตัวเกมจะพาเพื่อนๆเข้าสู่โลกแฟนตาซีอันน่าตื่นตา ที่นำเสนอภายใต้กราฟิก และก็เสียงที่ดีกว่าเดิม ทั้งยังมีการใส่ฟีเจอร์ Widescreen Gameplay ที่เหมาะกับอุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ พร้อมกับการรองรับ Bluetooth Controller นะคะ เพื่อคงความ Old School สำหรับเราเกมเมอร์ที่อยากสัมผัสเล่นเกม RPG บนเครื่องคอนโซลนั่นเอง ระบบการโจมตีในฉากต่อสู้ของเกมนี้นะคะ ก็ยังคงเป็น Turn Based หรือว่าผลัดกันตี ที่ทำให้นึกถึงเกมยุคเก่าๆมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่าชอบสไตล์นี้ สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยค่ะ
イカズチよ。
เกมที่ 10 Junk Engineering เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Turn-based RPG นะคะ มาพร้อมด้วยทีมหุ่นยนต์ตระการตา ซึ่งเราต้องรวบรวมทีมหุ่นยนต์ที่สร้างขึ้นเอง ซึ่งสร้างขึ้นจากขยะในชีวิตประจำวัน แต่ละตัวก็จะมีชีวิตขึ้นมาด้วยสมองหลักที่เป็น AI นะคะ และก็ต้องต่อสู้เพื่อครองสังเวียน ในการปะทะกันของกลยุทธ์และก็ทักษะ หากเล่นไปเรื่อยก็สามารถอัปเกรดพวกมันเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่ดุร้ายที่สุด ยิ่งเราสำรวจลึกเท่าไร ตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น การต่อสู้ในตัวเกมนี้นะคะ จะเป็นแบบ PVE นะ ที่สร้างสมดุลการเล่นเชิงกลยุทธ์กับการเอาชีวิตรอดเข้าด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีในโหมดของการแข่งขันใน arena ต่อสู้ของเราผ่านทัวร์นาเมนต์แล้วก็ปะทะกับผู้เล่นคนอื่นได้ค่ะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถดาวน์โหลดเล่นกันดูได้เลยนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ10อันดับเกมมือถือแนว RPG ที่มาใหม่ล่าสุดในเดือนกุมภาพันธ์ 2025 แล้วหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากได้เกมสไตล์ไหนหรือว่าแนวไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แอดมินจะได้รวบรวมและเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเอง ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ